อ่ะ มากันที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างต้องบอกว่าเป็นคุณแม่คนสวยนะฮะสำหรับมิวนิษฐาโอ้โหตอนนี้ก็สวยสะพรั่งมากเหมือนกันแล้วคือคุณแม่ คลอดลูกแล้วแต่คือหุ่นเหมือนเดิม
อ่า
หุ่นเหมือนเดิมเลยนะฮะเหมือนแค่เขาไปแวบเป็นแป๊บนึงแล้วกลับมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดใช่ไหมฮะเจ้าตัวก็ออกงานก็เลยได้อัปเดตนะฮะถึงลูกสาวน้องมารินเนี่ยแหละฮะตอนนี้อายุก็สิบเอ็ดเดือนแล้วนะฮะก็ใกล้จะหนึ่งขวบแล้วแหละก็รู้สึกว่าตอนนี้ลูกโตเร็วมากๆยังยังจำวันที่คลอดลูกได้อยู่เลยนะฮะตอนนั้นคือแบบ แทบจะวิ่งได้แล้วตอนนี้คือแทบจะวิ่งได้แล้วนะฮะก็แบบว่าเหมือนจะเรียกแม่ได้แล้วด้วยนะฮะอันนี้มิวบอกแต่ก็ยังเรียกไม่ชัดเท่าไหร่ก็เหมาว่าอ่ะก็คงใช่แหละนะฮะมิวยอมรับนะฮะว่าการเป็นแม่ก็คือเหนื่อยมากๆแต่เป็นความเหนื่อยที่แบบเต็มไปด้วยความสุขนะฮะสามารถนั่งมองเขาเหมือนนั่งดูแพนด้าได้ตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยมิวบอก <laughs> นึกถึงนั่งดูไลฟ์สดแพนด้าเหรอ ส่วนเรื่องลูกคนที่สองนะฮะมิวบอกว่าตั้งใจจะมีลูกคนที่สองอยู่แล้วนะฮะแต่ต้องรอให้น้องมารินนั่นแหละเข้าโรงเรียนแล้วก็โตกว่านี้อีกหน่อยนะฮะเพราะว่าอยากให้เวลากับคนแรกให้ได้มากๆก่อนส่วนเรื่องเพศนั่นแหละตัวเองก็บอกว่าถ้ามีทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็น่าจะดีแต่คุณสามีก็ยังติดใจกับการมีลูกผู้หญิงอยู่นะฮะ นอกจากจะอัปเดตถึงเรื่องลูกแล้วนักข่าวก็เลยขอโอกาสอัปเดตถึงเรื่องของเพื่อนซีแก๊งเฟอร์บี้กันหน่อยนะฮะสำหรับเต้ยจรินพรนี่แหละที่ตอนนี้หลายคนก็จับตาอุ๊ยแก๊งเฟอร์บี้คนนี้ไม่โสดแล้วใช่ไหมเต้ยจรินพรใช่ไหมก่อนหน้านี้ น่าจะเป็นหนึ่งคนเดียวในแก๊งที่โสดอยู่ตอนนี้ก็เหมือนจะบอกว่าเฮ้ยมีคนคุยคุยอยู่นะฮะแล้วก็มีคนเปิดว่าเปิดวาร์ปแล้วแหละว่าหนุ่มคนที่เต้ยคุยอยู่เนี่ยแหละ เป็นใครแล้วยังควงกันไปเที่ยวเดนมาร์กด้วยกันอีกนะฮะซึ่งมิวยอมรับนะฮะว่าเต้ยอ่ะได้แจ้งให้เพื่อนๆทราบแล้วนะแต่ก็ยังไม่ได้พามาแนะนำตัวให้รู้จักคิดว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมนะฮะแต่มิวก็บอกว่าเคยเห็นฝ่ายชายนะจากในรูปมาบ้างแล้วก็เป็นคนที่ตัวเองเคยเจอกันแบบผ่านๆแต่ก็ไม่เคยได้คุยกันเป็นการส่วนตัวนะฮะซึ่งมิวก็ได้หลุดปากบอกว่าตั้งแต่เต้ยมีแฟนอ่ะเขาก็ดูสดใสขึ้นนะฮะมีชีวิตชีวาขึ้นก่อนจะรีบพูดแก้ว่าพูดผิดพูดผิดไม่ใช่แฟนเป็นแค่คนคุยนะฮะอ่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์มิวกันหน่อยฮะ
สาวตอนนี้แบบกำลังหน้าฟัดเลยค่ะน้องมาริน
กำลังน่าฟัง
ใช่ค่ะ ก็ขวบหนึ่งแล้วค่ะ
โอ้เร็วมาก
ใกล้ละตอนนี้สิบเอ็ดเดือนค่ะจะขวบหนึ่งแล้วก็ โตเร็วมากๆเลยอ่ะแบบอุ้ยแป๊บเดียวเองอ่ะ
แต่ยังรู้สึกใช่ไหมว่าโตเร็ว
ใช่มันรู้สึกว่าโตเร็วมากๆเลยแบบ ยังจำวันคลอดเขาได้อยู่เลยอะค่ะก็
เห็นดูวิ่งวิ่งแบบวิ่งวิ่งเร็วมากแล้ว
เขาเดินเดินได้แล้วค่ะ แล้วก็คือแบบแทบจะวิ่งแล้วอะตอนเนี้ยเขาก็มีเรียกแม่นะผมก็ไม่รู้ว่ามันคือแม่จริง ๆ หรือเปล่าแต่เราก็แบบถือว่าเป็นแม่ไปแล้วอะ happy นะคือมีความสุขมากๆเลยค่ะ
มีต่อไหม
ตอนนี้คนที่สองรอเลยไหมคะ
แน่นอนอ่ะ
ที่สองไหม
คนที่สองคิดว่าจะมีสองคนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าก็อาจจะแบบเว้นอีกสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะให้เวลากับคนนี้มากๆคือมันแบบ มันมีความสุขมากเลยอะแค่แบบนั่งมองเขาเหมือนเหมือนนั่งดูแพนด้าอย่างเงี้ยคือแบบ <laughs> คือมันแบบสามารถมองได้แบบตลอดเวลาเหนื่อยไหมมันเหนื่อยมากๆเลยนะคะ มันเหนื่อยมากๆเลยค่ะ แต่ว่า ความเหนื่อยนั้นมันแบบมันมีความสุขอะ
คนที่สองอยากได้เป็นผู้ชายกันบ้างไหมคะ
ก
หรือคุณพ่อก็อยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
็ คุณพ่อเนี่ยยังติดใจลูกสาวอยู่นะคะ ใช่แต่ว่ามิวอ่ะก็แอบคิดว่า ไหนๆเราแบบมีลูกแล้วอ่ะถ้าได้ลิ้มรสของทั้งสองเพศเลยก็ก็น่าจะดี แต่ว่าจริงๆเราก็ได้หมดเลยค่ะ
จะเลือกเต้ยตอนนี้ควรโฟกัสว่าผู้ชายของเต้ยที่ไปเดนมาร์กด้วย
จะเปิดตัวไหมหรือยังไง
เพื่อนรู้หรือยังว่าใคร
นั่นน่ะสิ เปิดแล้วเหรอ
จริงๆเพื่อนเขาแจ้งให้เราทราบหรือยัง
เพื่อนแจ้งให้ทราบแล้วค่ะ แต่ว่า
พามาแนะนำหรือยัง
ยังเลยบอกอยู่ตลอดว่าเมื่อไหร่จะพามาเนี่ย ก็ยังไม่พามาสักที
มีโอกาสได้คุยไหมคะทางโทรศัพท์หรืออะไร
หมายถึงว่ากับ
กับ
กับฝ่ายชายเหรอคะยังเลยค่ะ
กับฝ่ายชาย
ยังไม่เคยได้คุยอะไร
เห็นอะไรบ้างแล้วเนาะ
เห็นบ้างแล้วค่ะ
ผ่านผ่านไหมคะในฐานะเพื่อนให้ผ่านไหม
โอ้ยก็ต้องแล้วแต่เขาเราเราไม่สามารถบอกได้เพราะว่ายังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำไปอ่ะก็ต้องแล้วแต่เขา
moment ที่เขามาบอกเพื่อนเขาบอกอะไรบ้าง
มันก็แบบคือเขาคงไม่ได้อยากจะบอกหรอกแต่ว่าไอ้พวกเพื่อนนี่แหละมันก็แบบถามจ้างอะไรอย่างเงี้ย
รู้เอง
เขาก็เลยเขาก็คงจำใจบอกอะไม่รู้ จำใจบอกบอกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยถามกันจ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ดูสดใสขึ้นนะคะ มันก็ พอมีแฟนก็น่าจะแบบมีชีวิตชีวาเอ้ยไม่ใช่แฟนนะพูดผิด ตายแล้วไม่ได้แฟนนะพูดผิดเองจริง
คนคุย
มีคนคุยอ่ะก็น่าจะแบบมีชีวิตชีวามากกว่าที่มันเป็นโสดมันก็ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เคยพามาเราไม่ได้แอบนะไม่ได้แบบว่าแอบอะไรอย่างงี้คือเขายังไม่ได้พามาเขาน่าจะยังไม่พร้อม
แล้วเรารู้ใช่ไหมว่าโปรไฟล์เขาเป็นใคร
รู้จักแต่มิวรู้จักเขาอยู่แล้วปะ
เป็นคนในวงการใช่ไหมหรือว่า
รู้รู้ว่าคือ
เป็นใครยังไง
คนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเคยได้เจอ
มาแล้ว
มาแล้วแวบๆแต่ไม่เคยได้คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมีนัดทานข้าวไหมเพราะว่าแก๊งเราจะต้องมีการทานข้าวแล้วก็มีการแบบว่า
แนะนำกัน
เปิดตัว
ก็
นัด
<laughs> ไม่ขนาดนั้น
นัดนัดหรือยังนัดเจอยัง
เป็นธรรมเนียมเลยเหรอ ก็ คือช่วงนี้เต้ยเขายุ่งจริง อยู่แล้วแต่ว่าเต้ยเขายุ่งเขาก็เลยแบบยังไม่ได้มาล่าสุดก็คืออันนั้นแหละที่เขายังแบบยังไม่ได้พามาเปิดตัวนั้นแหละ
นะฮะใครอยากรู้ก็ไปดูที่เขาแอบเปิดวาร์ปกันว่าเป็นใคร
มิวต้องเจอแหละ ทุกคนต้องเจอแก๊งเฟอร์บี้อ่ะเขาแอบหลุดปากทีแรกเขาบอกไม่เคยเจอแต่เขาบอกเฮ้ยลืมไปเพราะว่าไปถ่ายซุปตาสองห้าห้าศูนย์ต้องเจออยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะ
เหมือนผ่านๆ